วันนี้เป็นวันที่ 29 มกราคมพุทธศักราช 2560 วันนี้เป็นวันทำบุญ ประจำเดือนของพวกเราที่สวนแสงธรรมอาทิตย์สุดท้ายของเดือนทุกเดือน วันนี้ก็เป็นวันที่ 29 เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันทอดผ้าป่าเพื่อหาทุนให้กับ สวนแสงธรรมแต่ถึงยังไงก็ตามนะคณะสัตยาญาติโยม ถึงจะทำบุญ เกี่ยวกับเสาเข็ม แต่ก็พร้อมกันก็อย่าลืมที่สวนแสงธรรมของเราก็มีความจำเป็นจะต้องได้ใช้จตุปัจจัยค่าน้ำค่าไฟค่าสถานีวิทยุเสียงธรรม ที่พวกเราเห็นอยู่นี่นะ ทุกเดือนที่ผ่านมาเราก็นี่แหละมีความจำเป็นจะต้องหาทุนร่วมกัน ถ้าว่าท่านผู้ใด <coughs> ต่อไปภายภาคหน้า ก็ผู้ที่จะมาช่วยทำบุญจุดนี้ ก็ขอเชิญ มาร่วม ถึงจะไม่ใช่วันเวลานี้ก็เถอะนะ ก็มาหย่อนตู้นะหย่อนตู้ก็ได้เพราะตู้เรามีอยู่แล้วนะ วันนี้เราไม่ได้ไปสวนแสงธรรมในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนหรือว่า เราไม่ได้ไป ในช่วงที่เราขัดข้อง แต่เมื่อเราวันนี้เราสะดวกเราได้ผ่านมาที่สวนแสงธรรม เราก็เตรียมจตุปัจจัยหย่อนลงในตู้เนี่ยครับนี่แหละนี่ตรงคุณชายปั๊มที่นั่งอยู่ที่นี่ท่านก็จะได้นำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ในสวนแสงธรรมของพวกเราเพราะนั้นการสร้างบุญสร้างกุศลไม่ต้องเลือกการเลือกเวลานะคณะทาญาติโยม เมื่อเวลาไหนมาถึงโอกาสไหนมันเหมาะเราก็ ทำ นี่แหละเกณฑ์เป็นการพอกพูนบุญกุศลเข้าสู่จิตใจของพวกเราแต่วันนี้ ที่โฆษกของคุณเจ๋งที่พูด จบลงสักครู่นี้ประกาศเรื่องเสาเข็มศรัทธาญาติโยมก็คงจะ ทำไมหลวงตาเนี่ยนะ เป็นปีที่6นะคณะสัตยาญาติโยมวันที่30มกราคือวันพรุ่งนี้แหละแปลว่าครบรอบ6ปี การสร้างพิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตา ของพวกเราที่จะเริ่มตอกเสาเข็มแต่ว่าการตอกเสาเข็มเคยตอกมาแล้วนะคือการทดสอบทดลองก่อนหน้านี้ ทางวิศวกรรมทาง ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายปรึกษาหารือกันว่าในพื้นแผ่นดินที่ตรงที่จะสร้างพระเจดีย์เนี่ย จะเป็นยังไงจะดินมีดินแข็งรองรับไหมเขาก็ได้หล่อเสาเข็มขึ้นมา22ต้นนะความยาว21เมตร เขาก็ตอกลงไปในพื้นแผ่นดินบางต้นก็มิดนะบางต้นก็โผล่ขึ้นมาเม็ดหนึ่งบ้าง2เม็ดบ้าง แต่ว่ามิดเป็นส่วนมากนะ อันนี้เขาก็รู้แล้วว่าในพื้นแผ่นดิน ตรงที่เราจะตอกเสาเข็มเนี่ยจะต้องใช้เสาเข็ม21 เมตรนะเพราะนั้นเสาเข็ม21เมตรราคาถ้าเราคิดดูแล้วโอ้ทำไมราคาจึงแพงถึง 20,000 ถึงขนาดนั้นเพราะว่ามีกรรมวิธีหลายอย่างนะคณะทาญาติโยมเพราะในเสาเข็มต้นนั้นน่ะ ความยาว21เมตรความกว้างของเสาเข็ม35คูณ35ความใหญ่ของเสาเข็ม แล้วก็ในเสาเข็มเขาจะใช้เหล็กพิเศษเรียกว่าเหล็กแข็งเป็นพิเศษแล้วในปูนเขาจะใช้ปูนฟอสเฟตกันปูนกันไม่ให้เกลือเข้าไปกัดเหล็กนะเพราะว่าเมืองอุดรเป็นเมืองโปแตสนะเพราะใต้พื้นแผ่นดินเมืองอุดรเป็นเกลือ เกลือสินเทาเกลือ อยู่ในพื้นแผ่นดินเพราะนั้นเขาจึง เอา ทั้ง ยาเคมีที่ว่ากันไม่ให้เกลือเข้าไปกัดเหล็กในเสาเข็มเพราะนั้นเสาเข็มตัวนี้มันก็เลยมีกรรมวิธีหลายๆอย่าง เพราะนั้นจึงเสาเข็มจึงมีราคาแพงขึ้นมาอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นและก็รวมกันทั้งหมดทั้งแวดทั้งค่าตอกเสาเข็มอะไรทุกอย่างนะรวมกันหมดแล้วนะ รวมกันแล้วก็เป็นเงิน 25,680 บาทต่อหนึ่งต้นแต่บางคนก็ทำง่ายๆก็คือ 26,000 แล้วก็จบเลยนะ 26,000 แล้วก็จบ ไม่ต้อง <coughs> ที่ต้องถอดแต่เงิน เมื่อเรา ฝากเข้าไปแล้วทำบุญไปแล้วเนี่ย <coughs> ถ้าหากว่ามันเหลือ32 ล้านเราจะทำยังไงแล้วก็ผลักเข้าไปสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ หรือว่าศาลาลายหรือพิพิธภัณฑ์หรือพระเจดีย์เราจะต้องเซ็นสัญญากันต่อไปอีกรอบนึงอันนี้ก็ขอแจ้งให้คณะทาญาติโยมลูกหลานแต่คุณเจ๋งเขาบอกว่าเงินก้อนนั้นน่ะทำไมไม่เอามาใช้แต่ตามไม่จริงเงินก้อนนั้นอยู่ในบัญชีของหลวงพ่อสุดใจอย่างเก่านั่นแหละ มีเงินอยู่นะไม่ไปไหนนะคณะสัตยาญาติโยม 515 ล้านกว่านะ สรุปแล้วถ้ารวมกันทั้งหมดก็ประมาณ560หรือ70 ล้านประมาณนี้แหละ เดี๋ยวนี้นะแต่พวกเรา เสาเข็มเนี่ยเราแยกออกมาเพื่อจะหาเพื่อจะทดสอบทดลองดูว่าองค์หลวงตาจุตินิพพานไปถึง6 ปีนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานของเราเนี่ย ยังเข้มแข็งอย่างเก่าอยู่เหรอหรือว่าล้าถอยหรือว่าถอยหลังไป ไหนแล้วนะเพราะนั้นเราจึงแยกเสาเข็มออกเมื่อ เราได้เสาเข็มแล้วถ้ามันเหลือเราก็เอาเข้ากลุ่มใหญ่อย่างเก่านั่นแหละ ถ้าหากว่ามันไม่ได้ถึง32 ล้านนะเราก็จะรู้ได้ว่า การดำเนินงานต่อไปภายภาคหน้านี่นะเราจะสั่งเพิ่มอะไรเข้าไปนะเราต้องได้คิดนะเพราะว่าการหาเสาเข็มคราวแรกเนี่ยนะก็มีปัญหา ไม่ได้ตามเป้าหมายอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้เป็นเครื่องชี้นำชี้วัดนะเพราะฉะนั้นขอให้คณะสัตยาญาติโยมถ้าว่าใครท่านผู้ใดรักเคารพในองค์หลวงตาอย่างเหนียวแน่นมั่นคงอยู่อ้าว ลงกันลงขันกันเพราะหลวงพ่อเองเนี่ยที่พูดอยู่ในนี้นะหลวงพ่อก็ได้ลงขันไปแล้วนะคณะสัตยาญาติโยมเพราะว่าทีแรกเขาจะเซ็นสัญญาเมื่อวันที่26ที่ผ่านมาวันนี้ก็เป็นวันที่29ใช่ไหมล่ะวันที่26ที่จะผ่านมาเนี่ยเขาจะเซ็นสัญญาเสาเข็มแต่เมื่อเซ็นสัญญาแล้วเขาจะคิด 20% เขาจะเอาเงินเลย 20% เพื่อไปดำเนินงานของเขา 20% เป็นเงินเท่าไหร่มีเงินอยู่3 ล้านได้6 ล้าน6 ล้าน 4 แสนกว่าบาท เป็น 20% แต่นี้หลวงพ่อเงินอยู่ในบัญชีเพียง3 ล้านบาทหลวงพ่อโอ หลวงพ่อก็เลยเอาเงินของวัดบ้างเอาเงินศรัทธาญาติโยมที่ถวายมานั่นน่ะหลวงพ่อก็โอนเข้าไป2 ล้าน 6 แสนกว่าบาทนะคณะศรัทธาญาติโยมนะ นี่แหละหลวงพ่อลงไปก่อนแล้วนะ2 ล้าน 6 แสนกว่าบาทแต่นี้ก็ยังไม่พออยู่พอจะเซ็นสัญญาจริงๆเงินก็เลยโผล่ขึ้นมาอีกคนนั้นร่วมคนนี้ร่วมเดี๋ยวนี้นะแต่ยังไม่ได้ให้ ยังไม่ได้6 ล้าน 6 ล้าน 4 แสนนะยังไม่ได้ออกไปนะหลวงพ่อก็เช็คอยู่ทุกวันเดี๋ยวนี้มีเงินอยู่เกือบ11 ล้านนะคณะสัตยาญาติโยมนะ นี่แหละเงินอันนี้หลวงพ่อทำไมถึงหลวงพ่อจึงแจ้งให้ทราบเพราะว่าเงินก้อนนี้ไม่ใช่เงินของใคร เป็นเงินของพุทธศาสนิกชนควรจะรับรู้รับทราบร่วมกันควรจะโปร่งใสนะมันมีเท่าไหร่มันขาดเท่าไหร่มันเหลือเท่าไหร่หลวงพ่อจะชี้แจงให้คณะสัตยาญาติโยมได้รับรู้รับทราบนะ เดี๋ยวนี้ก็32 ล้านกว่าเนี่ย32 ล้าน 125,680 บาทนะ แต่นี่เราได้เพียงเราได้10เกือบ11 ล้านนะ วันนี้ก็คงจะกว่าแล้วล่ะเมื่อกี้นี่นะ แล้วก็ยังเหลืออยู่ประมาณ เกือบ20 ล้านนะ20 ล้านนะ เพราะนั้นเราก็จะใช้เวลาประมาณสัก3 เดือนครึ่งในการตอกเสาเข็มคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอย่างศรัทธาญาติโยมอย่างวันนี้นะที่แสดงออกซึ่งน้ำใจ เพื่อเทิดทูนบูชาพระคุณองค์หลวงตาถ้าว่าพวกเรา วันนี้นะ คณะนายช่างมหาวิทยาลัยศิลปากรที่พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เป็นหัวหน้าคณะออกแบบนะท่านจะขึ้นไปนะวันนี้นะขึ้นไปประมาณ 11 โมงก็ไปถึงที่วัดป่าบ้านตาดพร้อมกับรอง กรมโยธาอธิบดีกรมโยธากับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะขึ้นไปหลายท่านอยู่วันนี้จะไปประชุมชี้จุดสถานที่ บอกว่า เอาตรงนี้ละ ถูกต้องแล้ว ไม่ผิดพลาด ในการออกแบบตามแบบแปลนนี้ละ นี่แหละอันนี้ก็คือท่านก็ไปชี้ให้ฟังแล้วก็ท่านก็คงจะลงมือกันแล้วทีนี้ คงจะตอกเสาเข็มเป็นเสาเป็นต้นแรกนะวันนี้นะวันพรุ่งนี้นะ วันที่30เพราะฉะนั้นคณะสัตยาญาติโยมผู้ใดที่จะขึ้นไปร่วมทอดตอกเสาเข็มเสาต้นแรกก็ได้นะเพราะว่าเป็นวันครบวันมรณภาพขององค์หลวงตาวันจุตินิพพานขององค์หลวงตา เป็นปีที่6นะเป็นปีที่6 ปีเต็มแล้วนะ เพราะนั้นขอแจ้งข่าวให้คณะสัตยาญาติโยมทุกๆท่านได้รับรู้รับทราบนะเมื่อเราทำไปแล้วนะบุญกุศลจะเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของพวกเราทุกๆท่านนั่นแหละ การสร้างคุณงามความดีหลวงพ่อเองถ้าผู้ใดก็ตาม ถ้าสร้างคุณงามความดีจะสร้างในหัวและแหงไหนทั่วโลกจุดใดก็ตามหลวงพ่อมีแต่อนุโมทนานะ พวกเขาสร้างคุณงามความดีแต่เข้าคนใดก็ตามทำความชั่วเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยไม่เห็นด้วยเลยนะ ใครจะทำความชั่วขึ้นมาไม่เห็นด้วยแต่สร้างคุณงามความดีแล้วหลวงพ่อเห็นด้วยนี่การสร้างพระเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยให้พวกเราคิดดูซิว่าดีหรือชั่วนะ การสร้างพระเจดีย์หลวงตาเนี่ยดีหรือชั่ว ทุกคนผู้เป็นปราชญ์ทั้งหลายก็ว่าดีนะเพราะจะได้เป็นสถานที่เชิดชูบูชาเคารพสักการะบูชาถ้าเป็นเด็กนักปราชญ์ถ้าพาและชนเข้าไปแล้วก็เนี่ยนะ บางทีก็อิจฉากันบ้าง ดังนั้นมันไม่ดีหรอกหลวงพ่อว่านะ ควรจะพร้อมเพียงสามัคคีกันในพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทั้งหลายนะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสมบัติในแผ่นดินพวกเราก็ต่างคนก็ต่างอนุโมทนาสาธุแล้วก็ต่างคนต่างไปเลยทีนี้ไปตามบุญตามกุศลของพวกเราถ้าใครคิดไม่ดีไปทางบาปนะถ้าใครคิดดีไปทางบุญนี่แหละไปทางของใครของเราอีกเหมือนกันเพราะนั้นการ สร้างพระเจดีย์เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเป็นบุญเป็นกุศลติดจิตติดใจอย่างที่โฆษกได้อ่าน คุณแม่ชีแก้วท่านว่าข้าระลึกชาติได้ สมัยสร้างพระธาตุพนมดิฉันก็มีส่วนร่วมนะ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมนะข้ามีส่วนร่วมนะในการสร้างพระเจดีย์มาถึงชาตินี้แหละท่านระลึกชาติได้ท่านก็ยังภาคภูมิใจนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละเราสร้างพระเจดีย์ถวายองค์หลวงตาหลวงตาเป็นใคร พวกเราก็มั่นใจคือหลวงตาคือพระอรหันต์ เพราะอะไรท่านเพราะท่านประกาศตัวของท่านเองไม่ใช่เราประกาศให้ท่านนะบอกว่าเรา จะไม่มาเหยียบแผ่นดินอีกแล้วเป็นอนันตการ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา องค์หลวงตาท่านประกาศใครๆก็ได้ยินในหนังสือของหลวงตา มีที่ท่านได้พูดไว้นะพวกเราได้อ่านนะแน่ถึงท่านตะกอนที่หลวงพ่อก็ได้ยินกับหูหลวงพ่ออีกต่างหากนะเพราะนั้นเราจึงมั่นใจว่า หลวงตาเนี่ยเป็นพระอรหันตสาวก คือพระเจดีย์พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าสมควรที่จะสร้าง บรรจุอัฐิธาตุมีอยู่ท่านสี่เหล่าคือสี่จำพวกหรือสี่กลุ่มก็คือพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระเจ้าจักรพรรดินะ พระอรหันตสาวกก็คือองค์หลวงตาเนี่ยนะ พระอรหันตสาวกพระเจ้าจักรพรรดิ หลวงพ่อก็ยังมาพูดอยู่ว่านี่พระเจ้าจักรพรรดิกันถ้าจะว่าไปแล้วก็คือในหลวงของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มของพระเจ้าจักรพรรดินะแต่ถึงไม่ใช่พระเจ้าจักรพรรดิใหญ่ก็เป็นพระเจ้าจักรพรรดิน้อยนะเพราะเหตุไรเพราะท่านทำคุณประโยชน์ให้กับโลกให้กับประเทศชาติโลกทั้งโลกเขายอมรับนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา เมื่อสวรรคาลัยสวรรคตไปโลกทั้งหลายก็ลดเสาธงแล้วก็ประกาศกันให้รับทราบแล้วก็พระองค์ท่านเมื่อ ท่านสวรรคต อยู่ในพระบรมโกศ พระสงฆ์นิกรทั้งหลายก็เข้าไปกราบคารวะไม่ขาดเส้นขาดสาย ตั้งแต่ท่าน สวรรคตไปตั้งแต่วันที่13 ตุลานะ จนถึงวันนี้นะ คนทั้งหลายก็ยังเข้าไปกราบไปไหว้ ไม่เคยขาดเลยนี่แหละและประวัติของพระองค์ท่านนะเป็นยังไงสมัยเมื่อเยาว์วัย พระองค์ปฏิบัติต่อ พระบรมราชินียังไง เมื่อต่อมาพระองค์ปฏิบัติต่อพระบรมราช พระราชชนนีของพระองค์คือพระมารดาของพระองค์ท่านทำอย่างไร ปฏิบัติต่อ ครอบครัวของพระองค์ พระบรมราชินีพระองค์ทุกพระองค์ในบุตรหญิงบุตรชายของพระองค์ตลอดถึงพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดถึงพระสกนิกรแล้วก็ พวกชาวป่าชาวเขา อยู่ห่างไกลจาก กรุงเทพมหานครพระองค์ปฏิบัติอย่างไรกิจวัตร ของพระองค์เหล่านั้นนะ หลวงพ่อว่าเป็นประวัติที่สวยงามเป็นประวัติที่หาดูได้ยาก นี่แหละหลวงพ่อจะบอกโอ้ต่อไปภายภาคหน้านะประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยน่าจะสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์นะหลวงพ่อว่านะเป็นพิพิธภัณฑ์คล้ายๆกับว่าพระองค์ปฏิบัติตนอย่างไรมีเป็นธรรมคำสอนในพิพิธภัณฑ์คนทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายผู้มีอุปนิสัยก็จะยึดพระองค์เป็นแบบอย่างเป็นแบบฉบับเศรษฐกิจพอเพียงนะ คล้ายๆกับว่าการวางตัวของลูกของหลานต่อไปภายภาคหน้านะ จะเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกหลานพี่น้องประชาชนคนทั้งชาตินะนี่แหละ หลวงพ่อว่า พิพิธภัณฑ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฝ่ายพระกรรมฐาน พระกรรมฐานกับองค์หลวงตาเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่าง ตัวอย่างของพระกรรมฐาน ท่านสงเคราะห์ช่วยสงเคราะห์อนุโลกอย่างไงท่านปฏิบัติตนอย่างไรท่านปฏิบัติภาวนาส่วนตัวของท่านอย่างไร ท่านอย่างเคร่งครัดในหลักพระธรรมวินัยอย่างไรอันนี้ก็น่าศึกษานะเป็นตัวอย่างที่ดีของพระกรรมฐานในยุคปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นตัวอย่างของพระสงฆ์นิกร ชาวไทยชาวโลกทุกหมู่เหล่านะ แล้วก็ฝ่ายปริยัติหลวงพ่อยังเห็นว่าสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช องค์ปัจจุบันที่ท่าน ละสังขารไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของฝ่ายปริยัติธรรมฝ่ายเจ้าฟ้าเจ้าคุณมักน้อยสัตว์โดดอย่างไรท่าน พูดยังไงท่าน มีพระธรรมคำสอนออกมาอย่างไรอันนี้ก็น่าศึกษาเหมือนกันนะสมเด็จญาณสังวรหลวงพ่อว่าเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่งน่าจะมีพิพิธภัณฑ์ ทั้งสามองค์เลยองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จญาณสังวร และก็องค์หลวงตามหาบัวในยุคปัจจุบันหลวงพ่อว่านี่แหละนับว่าพวกเราเป็นผู้โชคดีนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานเกิดมาในพื้นแผ่นดินไทยแล้วก็ได้เกิดในร่วมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ทรงคุณธรรม ทรงศีลทรงธรรมนะและก็สมเด็จพระสังฆราช ฝ่ายปกครองก็เป็นผู้มีศีลมีธรรมและองค์หลวงตาของเราอีกองค์หลวงตาของเราก็เป็นผู้มีคุณธรรมศีลธรรมอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษาเพราะนั้นการ ที่ลูกหลานทั้งหลาย ได้ร่วมกันสร้างพระเจดีย์ ถวายองค์หลวงตาที่ คุณเจ๋งประกาศมา20กว่าท่านหรือมากกว่า <coughs> ต่อไปภายภาคหน้าถึงจะมีมากมีน้อย รวมกันคนละ5คนละ10 บาทไม่เป็นไรนะน้ำใจของเราทั้งนั้นแหละไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่รายใหญ่ๆไม่ใช่เราเอาทั้งหมดนะพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมรวม แล้วก็ข้าว่าผู้ใดอยากจะทำนี่นะหย่อนตู้ลงไปก็ได้ พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาเท่านั้นแหละ จากนั้นคุณชายท่านก็จะเก็บรวบรวม เพื่อเอาไป เข้าพิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาทั้งหมดนั่นแหละและก็พร้อมกันนะเมื่อเราได้ทำบุญกับองค์หลวงตาแล้วนะ แล้วก็ให้พวกเราตั้งจิตอธิษฐานนะเพราะว่าหลวงตาเนี่ยเรามองเรารู้แล้วว่าคือพระอรหันต์ใช่ไหมพระอรหันตสาวก เราก็ตั้งความปรารถนาสาธุเนอผู้ข้าได้ทำบุญ กับพระอรหันต์ กับองค์หลวงตา ถ้าหากว่าข้าพเจ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารยังไม่ถึงแดนพระนิพพานก็ขอให้ข้าพเจ้า ไปในทางที่ดีคำว่าทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ หรือว่าประสบภัยต่างๆหรือว่าภาละชนขอจะได้พบผ่านขอให้เดินทาง สู่มรรคผลนิพพานด้วยความเรียบร้อยราบรื่น พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างใดพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าได้บรรลุธรรมอย่างไรองค์หลวงตาได้บรรลุธรรมอย่างไรก็ขอให้ข้าพเจ้าได้บรรลุธรรมเห็นธรรมตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างที่พระสาวกทั้งหลายได้บรรลุธรรมเห็นธรรมด้วยทุกประการด้วยเทอญนะ ให้เราตั้งจิตอธิษฐานอย่างนั้นนะอย่าไปปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยสวยงามอันนี้เป็นการปรารถนาอยู่ในวัฏฏะสงสารนะถ้าว่าเราต้องการพระนิพพานแปลว่าข้ามภพข้ามชาติเลย แปลว่าปรารถนาสูงเอาไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะคณะสัตยาญาติโยมนะเมื่อทำบุญเสร็จแล้ว ถ <coughs> วายพระเจดีย์องค์หลวงตาเสร็จแล้วนะ ตั้งความปรารถนาเรานะ ขอให้ถึงพระนิพพาน เพราะนั้นเราไม่ได้คิดน้อยๆเราไม่ได้คิดต่ำๆนะการสร้างบุญสร้างกุศลในคราวนี้ครั้งนี้นะตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรและพรให้เลยนะ และก็พร้อมกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรา ท่านก็อยู่ในบรมโกศ ขอให้พวกเราทุกๆท่านทำบุญณสถานที่ใดอย่างวันนี้ล่ะ ก็ขอให้พวกเราถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติญาติมิตรสหาย ตลอดทุกดวงวิญญาณที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเราได้ ในวันนี้นะแต่หรือทุกครั้งที่เราทำบุญนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารสูยะถามณิโชติระโส ยะถา สาปิติโย วิวาชัน ภาโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี
อายุ ภวะอภิวาทนาสี
เลสาเน จังวุต ปัจจายโน จ ตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลารัตนตยานุภาเว นรัตน
ตยเตสัง
โดคาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวา เนกาอันตรายาปีวินัสสันตุ
ตโต ยาสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังบาลัง
สิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาสาตาวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลัง ราคันตุสาภเดวตา สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต